สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล เจอกับอ้อยในความมืดอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ <laughs> แอบถ่ายค่ะ แอบส่อง แอบส่อง คลิปที่แล้วนะคะ แอบส่องลูกๆเด็กเล็กนะคะ วันนี้พามาส่องหนุ่มสาวค่ะ พ่อแม่พันธุ์ วันนี้อ้อยให้เป็นอาหาร2อย่าง มาดูเขาไปกินกันค่ะ นี่เห็นไหมทุกคน จ๊ะเอ๋ ฟักทองนะคะ วันนี้กินฟักทอง นี่จ้า อร่อยไหม ล้างบ่อเมื่อตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ ตอนค่ำ เอาฟักทองมาให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เม็ดมะหมก นี่ ร่องรอยที่เขาแทะกินไปนะคะ เม็ดมะหมก เม็ดมะหมกมันเหลือจากที่ อ้อยเอาไปคั่วกินนะคะ ภาษาอีสานบางคนเรียกหมากกระบกอะค่ะ บ้านอ้อยเรียกเม็ดมะหมก <laughs> ก็ลองเอาให้เขานะคะ ปรากฏว่าเขาก็กินค่ะทุกคน มันเป็นที่อ้อยคั่วแล้วก็กินไม่หมดนะคะ ก็เลย แกะเปลือกแล้วก็ลองเอามาให้เขา ปนกับฟักทอง นี่จ้ะ มองกล้องหน่อยค่ะ อร่อยไหม เอาสาหร่ายมาลงให้ด้วยนะคะ ปรากฏว่ากระจุยกระจายค่ะ เพื่อนๆ กินสาหร่ายด้วย ผักตบชวา ชอบมาก กินทุกอย่าง นี่ แอบมากิน ไม่ได้แอบถ่ายหลายวันแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยมาแอบถ่ายให้เพื่อนๆดูกัน อ้อยยังใช้หลักการเดิมนะคะ ให้อาหารที่หลากหลายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ปูเขาก็สุขภาพดีค่ะ เพื่อนๆ นี่กินจะหมดชิ้นแล้ว เก่งมากเลย ส่วนตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตดีๆนะคะ เห็นไหมหลังเขากระดองจะแห้งนะคะ
Oh no!
เขาจะไม่ค่อยลงน้ำ เพราะว่าเขาน่าจะกำลังท้องนะคะ อันนี้คือการสังเกตลักษณะของปูนะ ปูท้องจะไม่ค่อยลงน้ำ ไม่ค่อยกินอาหาร จะประมาณนี้จ้ะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเพื่อนๆ มาแอบดูน้องปู มาอวดเพื่อนๆค่ะ แอบถ่ายน้องปูอวดเพื่อนๆ จบคลิปไว้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ